ครั้งที่ เก้าสิบ ครั้งสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบ ครั้งสุดท้าย วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งสุดท้าย ข้าพเจ้า สุวิสิทธิ์ บิกกี้ รหัส สามแปดเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะและบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังวิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สาธุ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปานินิพุตโตคุเนหิ ทะมะโร ทะมะนา โนธานิปารมีหิจะทิสติยาวชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป สิริสิการตเตจตลิเคมิมาเน ทิเประเทจกาเม ตรุวนาคหาเนเคหะวตุวนิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลถะลวิสเมยขกตปนาคา ทิทันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนังสรโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 สี่บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัจเจนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัจเจนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัจเจนะ โสทิเมโหนตุสัพพทา <coughs> เจ็ด บทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตวัตุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตะคุณโยคะวะสัพปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเตเอกังวินาตติตาเรสมะสัมภเวนะ โลเกกถาจิจจิเรนจะปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตตสตังวิญโยหิเกหิจิกทันจุปริลัปปิยัง เกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะ ชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนสิสุทธปสาททานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปุชนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปานิสยทังสัมมากิเลสมะละโสทนะสิทธิยาจะ สาธุหิ อัตตะอัฏฐกุสเลหุปเสวนิยังปาเนหิจาปิสรนังคัมมนียะเมวะตัสสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปุเชมะจาปิสสตังสุปสนจิตตาตถานุปริยา นะจะตถานุปริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตนะตะ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยจยายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกโถสามังวพุทโธสุคโตวิมุตโตมรสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชยตังวินยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาทัญจะวินายตัญจะตันติจสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมมจโชโยวิยะตัสสะสตุ สัทธเสสสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโก ธัมมทารสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปลาทังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธมเสนาสุขตอนุโคโยโลกัสสะปะภูกปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนโมการะอัฏฐกถานโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนโมตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวตินิทะนโมมหังสังกัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนโนนโมโอมาตายรัตสะรัตนตยสะทัตุกัง โอมะนโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตยสปินโมการะปภาเวนะวิคัจจันตุปัตตวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุนโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจะอัตโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังอิตตะโหเสยังโคภควาทักเก สักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจะยนุนะมยัมปิ เยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกอิปัจเจกคาถาภาสยามติ อัตโคตา เทวตาเสยยถาปินามาภลวาปุริโสสมัจจิตังวาพาหังปสาเลยะปสาเลตังวาพาหังสมิจเจยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุลังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตัง ทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสติกิมังกัปภาตังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตายวะอปสิปสังคติ อัตโค อัปปรา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาคาถังอภาสิตตระวิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัง มะกังสุ สารทิวาเนตานิกะเหตวาอัญชริยานิรคันติปฏิตาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปลีกังอิทคีลังโอหจมัมพิชาเตจรันติสุทาวิมาลาสกุมตาสุนันตาสุนาคติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอัตโกภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตตังทัสนายภิกขุสักขจะเยปิเตภิกขเวอเหสุเสยตาติอตีตมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยยถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมหังเอตระหิอจิกิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนัตถสัตุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมปเตติโกเตภิกขุภควาปัจจโสสุงภควาเอตตะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัสสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกยาภิกตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาตปมกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมพุตุรูหุญาณัง อมนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัตสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธ คุง ทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจะสพัง อภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสตาสาวเกสัสนิระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาตาภิกโวเยวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสตสหัสสาวสวยขากุปุมมากัปปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังจัสสาสาหิมวตาย ยักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตสุรสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจยะปัญจสตายักขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกาคูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสหรา โยนังสหตสหัสสังยัคขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคาสมิติงวนังปุริปัญจติสังราชา อัตโตปสาสติกันทปนังอธิปติมหาราชาเยสติโสพุตตปิตสาภโวอิทนามามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมปันธานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโหอิทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมัญจทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ ปุต นาสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหกูปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรตลังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมนาอาทังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเทนทุวิเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจะ กินุมันตุนิมันตุจะอปมาโตปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธโปนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมพรูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธปาสหราชูพิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลา สหตชกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติปิยามุนาทัตตรตาจะอาคูนาคายัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเจสหัสสา หรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิปุโตสันหาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปันนาสันนามกังสุพุทธังจิตาวชิระหเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวัสวัสเสเตอิติวันโตยสัสสิโน กาลกัญชาเกิด กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวกสาวิปัจจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสห สัตัญจปริปุตตานังสัพเพวิโรจนามกาสนหิตวาปริงเสนังราหุปทามุปะกมุงสวัตโตจานิปัตนันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาปูจะเทวาปัจจวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาสะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักตานิปุรกิตวาอาคูมัทวารากา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวัสุนังวัสุโวเสโตสโกปะคาปุริตโตทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิกาลิวะอธิตกาจโรชาจะอุมมาปุพา ปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาปทูสิกาอาคู มโน อาคูมโนปตูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจริตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหตชะ สหโอทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสยากายาสพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ขิมิยาตุสิตายามากันทกาจยัสสิโนสัมปิตกาลามัสสิทธาโชตินามาจาอาสวานิมารติโนอาคูอัตถคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสตากายา สัพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสันทิสาสหสถะ สหวบุชาทะชาติมัคคีลังโอคตินามนาสวัง ทักเกโมคะ ให้มัน ทักขีโมคะตรังนาคังจัทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตา อิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะ สุภคะสมิติงวนัง สาสพมโลกานังพระมาวิธิตติอุปปันโนจุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพปิกันเตสิเตเทเวสปมะกีมรเสนาภิกามิเต ปัสสะกันหัสสะมันทิยังอิทะคณถะพันธะถะราเคนะพันธุมตุโวสมันตาปริวาริถะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจะสรังกตวานะเพระวังยถาปะวุชโกเมโค สังกุโตอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายายะ ปวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสตาสวเกสเนเตมาเลสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจาตปมกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงในสังโลมปีอินชยุงสเพวิจิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทติสัทธภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตัง อสิวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลุตมังปฏิรูปเตสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิทิจะเอตมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจะ วินะ โยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตทารสะสังคโหอกุณากุลาจกมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกมานิเอตมังคลมุตตมัง อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตมังคลมุตตมังคารโวจิวาโทจะ กาลตินาธรรมัสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสตาสัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสะโลกธัมมิหิจิตังอาสยัง อายสะนะปะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพทมปราชิตา สัพพโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวด รัตนปริตยังกิจิวิตังอิทังวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะทังวิราชังอมะ ตะดัง วิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมันติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโตปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนตุเตทักขินยาสุขตัสสะวกาเอเตสุ ทินานิ มหปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนตุ โหนติเตทักขินยาสุขตัสสะสาวกา เตเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงพุจามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพิชาวิรุณฉันทานิปันติทีรายถายปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทศาสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันตโพนะมาโรสหพรุมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสพุตตสูตรภาสิตมิทังเอเตเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตตุมเมเหมาอนุสเวนะมาปรมปรายะมาอิติกิรายะมาปฏิกะสัมปทาเนนะมา ตะเกตะกะเหตุมานยกะเหนะมา ยะ อาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะคันติยามาภัพพรูปตายามาสมโนโนครุยถาตุเมเหอัตนาวะชนยถาอิเมธัมมา อกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตยะตุขายะสังวัตติอัตตุเมเหปชะหยถายถาตุเมอัตนาวะชนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมา อนวัชชาอิเมธัมมาวิป วิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสมัญญา สมัตตาสมาธินาอิหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตุ เมเห อุปสัมปชะวิหารเลยาธาติสิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตตมปปมายุงชลูปณิตัสสะตัส สะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนปุญญานิกยิราธะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมปปมายังชลูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโคโยทกายเยนะสังยโมวจายาอุทเจตสาตังตัสสะโปสัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมวาหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินตติทุกขีเอสามโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขา ยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินตติทุกขี เอสามโกวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินตติทุกขีเอสามโกวิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปันน กัจฉาดุกอปันนกัตถานะเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังทันเหยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะอารามรุกะเจตยานิมนุสาพยตัชชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมากัมมะสัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปทางทุกขสัจจะติกมังอริ ยัญจะอัตถังคิกังทุกุปสัมมคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมากัมมะสัพพทุขาปมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวะกเมยะนปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทยาวิทามนุปรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นหิโนสังครันเตนะมหาสิเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันติตังตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ว่ามีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณังมรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสังโกมหิกัมมัฏฐายาโตกัมมโยนิ กัมมัส กัมมโยนิกัมมปันตุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมหิอภินหังปัจจเวคิตพัง สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขา พยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปาลิโน เอตาวตาจะอเมหิ สัพพตังปุญญสัพพทัง สัพเพทันเทวานุโมทันตุ สัพพสัพปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตากตา สัพเพพุทธาปรปตากจานันจะยังพลังอรหันตานันตติชินะรักขมันตามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวด เทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานินะภวันตุปุชิตาโสติงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เทราจมัชฌาจนาวกาจะภิกโวสารามิกาธานปฏิอุปัสสกาคามาจะเทสานิกมาจะอิสราสปานพุตาสุกิตาสวันตุเตชลาภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกรุนตุสังขยังจตุจิรังสตังธโมธรรมทราจิปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะอัมเหรคตุสธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุจิง วุฒิงสปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามเส ปุญญสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหนตุ สตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชตเวลิโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจกจวูจตุโวการา สังสรันตาภวาภเวยาตังเย ปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรก็ตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งสรรพสัตว์แก่สัตว์ทั้งหลายด้วยเถิดสาธุสาธุสัตว์เหล่านั้น มยาทินานิปุญญานิอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสตตาสตาหุนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทัญจะปปนตุเตสัสสาชิยตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งพระการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ <coughs> และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุเคราะห์ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ ดูมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ ครั้งที่เก้าสิบ